สวัสดีครับ วันนี้พวกผมโปรเจกต์เร่งการเจริญเติบโตของไข่ผำด้วยปัจจัยแสงนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำอุปกรณ์และการทำงานนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีหลอดไฟ daylight นะครับตัวนี้แล้วก็จะมีปั๊มน้ำที่จะดูดน้ำมาเข้าวัดเซ็นเซอร์ pH นะครับ แล้วก็จะมีตัว เพิ่มออกซิเจนให้น้ำนะครับ ให้น้ำไม่อยู่นิ่ง และก็จะมีตัววัดอุณหภูมิ ของน้ำแล้วก็วัดอุณหภูมิของ ภายนอกนะครับ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์แสงนะครับ ส่วนข้างในกล่องนะครับ ข้างในกล่องก็จะมี switching นะครับ มี ESP 32 Arduino Nano แล้วก็ Relay 2 Channel 2 ตัวนะครับ ก็โดยโปรเจกต์เราเนี่ยสามารถแสดงค่าที่วัดได้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็สามารถควบคุมการเปิดปิดของหลอดไฟ แล้วก็ปั๊มน้ำ ได้ทั้งแบบ manual และแบบ auto นะครับ ผ่านบน web app หลังจากนี้ก็จะเป็นการทำงานของ web app นะครับ นี่ครับ โดย web app เนี่ยก็จะสามารถแสดงค่าที่วัดได้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนเป็นแบบโหมด auto และแบบโหมด manual นะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นโหมด manual นะครับ และควบคุมการทำงานของปั๊ม ผมสั่งปิดนะครับ อันนี้กดปิดไปแล้วครับ ครับ กลุ่มพวกผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ